มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลาถึงกับขอลงพื้นที่เอง หลังสาวอุดรสูญเสียลูกน้อยไปถึง สาม คน ในเวลา สาม ปี จากที่ก่อนหน้านี้เหตุการณ์คุณแม่รายหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้สูญเสียลูกสาว ซึ่งมีวัย ห้า เดือน สิบสี่ วันอย่างกระทันหัน ซึ่งเธอเองทำใจไม่ได้และอยากจะขอให้ทางทีมแพทย์ช่วยชันสูตร หาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ ซึ่งทั้งยังเล่าอีกด้วยว่าเธอเองมีลูกมาแล้วสองคน ซึ่งทั้งคู่ได้เสียชีวิตตั้งแต่แบบเบาะเช่นเดียวกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทางด้านหมอปลามือปราบสัมภเวสีได้เผย ให้ฟังนะคะว่าตนเองจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเพราะว่าหมอปลามีความรู้สึกแปลกกับเหตุการณ์นี้ อีกทั้งก่อนหน้านี้หมอปลาเคยพบเจอ ลักษณะดังกล่าวนะคะว่ามีครอบครัวที่คล้ายกันในจังหวัดสุพรรณบุรี มีลูกเสียชีวิต สี่ คน แต่ละคนมีอายุแค่ สิบสี่ วัน เมื่อถึงเวลา สิบนาฬิกาทุกคนต้องเสียชีวิตต่อเนื่องกัน ซึ่งตอนนั้นหมอปลาได้เข้าไปช่วยเหลือคนที่ห้าจึงมีชีวิตตามปกติ จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตัวเลข หนึ่งสี่ อาจเป็นตัวเลขอาถรรพ์หรือไม่นั้นตามที่เคยพบเจอ อีกทางวิทยาศาสตร์ก็เกี่ยวกับโรคทางพันธุกรรมหรือไม่ค่ะ นอกจากนี้นายแพทย์ธงภักดิ์มีเพียร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองหานได้เล่าถึงรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าว ทางโรงพยาบาลได้ทราบเรื่องแล้วว่าคุณแม่สูญเสียลูกหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว ซึ่งวัคซีนที่เด็กฉีดนั้นเป็นวัคซีนปกติที่ฉีดให้เด็กไทยทุกคน เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันในด้านต่างๆนะคะ โดยจะฉีดทุกๆสองเดือน และคาดว่าไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีน และยังไม่สามารถให้คำตอบได้ เกี่ยวกับการเสียชีวิตในครั้งนี้ค่ะ ทั้งนี้นายแพทย์ธงภักดิ์เองก็ได้เดินทางไปแสดงความเสียใจกับคุณแม่ของเด็กแล้ว และขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย ซึ่งโรงพยาบาลได้มีการรับร่างของน้องเนเน่มาเพื่อชันสูตรแล้ว ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ที่ปฏิเสธการชันสูตร อาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาด แต่เบื้องต้นมีการตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อน ซึ่งทราบผลในคืนนี้ หากไม่พบเชื้อจะส่งร่างของน้องเนเน่ไปชันสูตรอย่างละเอียดต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนสภาพจิตใจของแม่เด็กที่อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ มีการพูดคุยกันกับตนเองแล้ว นอกจากนี้จะมีทีมสาธารณสุขแล้วก็ทีมสุขภาพจิต เข้าไปดูแลสภาพจิตใจของครอบครัวต่อไปค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ